สวัสดีค่ะ ก็ชื่อหญิงนะคะ ก็ เอ่อ จริงๆสนใจเรื่องธรรมะตั้งแต่เด็กๆ ก็ชอบสวดมนต์ตั้งแต่เด็กๆ ก็แม่เป็นคนปลูกฝังอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่มารู้จักหลวงพ่อได้เพราะว่าตอนสมัยประถมเนี่ย ได้รูปหลวงหลวงพ่อมา แต่ว่า ไม่ได้สนใจ แต่ก็เก็บไว้ในกระเป๋า ก็คือเหมือนเป็นรูปพระก็เก็บไว้ ไม่ได้สนใจไม่เคยอ่าน แต่จำได้เพราะว่าชื่อหลวงพ่อแปะ แล้วก็มาได้อ่านประวัติอีกทีนึงก็คือตอนที่โตแล้วมีคนเอาหนังสือมาให้ ก็ได้อ่านแล้วก็ชอบ แต่ก็เหมือนอ่านแล้วก็ห่างไปเว้นไปหลายปี แล้วก็ กลับมา หาใหม่เซิร์ชใหม่ เจอที่ที่เอ่อวิชาที่หลวงพ่อสอนก็อ่าน แล้วก็ จนมาเจอเว็บพี่บอล ก็อ่านก็ก็คือสนุกอะค่ะ แต่ว่าก็คือชอบ แต่ว่าอยากมาทริปหลายครั้ง แต่มันไม่มีโอกาส ก็เว้นไปน่าจะประมาณเกือบ ปีหรือสองปีถึงได้ได้มาทริป เล่าเรื่องตอนมาทริป หลังจากกลับไป ทำไมรู้สึกว่า พอเราเริ่มปฏิบัติหรือว่าเราเริ่มพยายามที่จะจับลมหายใจหรือพยายามที่จะฝึกอะ มันทำไมมันยิ่งทุกข์กว่าเดิม ทำไมมันเครียด ทำไมมันแบบ มันสุดๆอะค่ะ คือจนแบบ ร้องไห้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมยิ่งปฏิบัติธรรม ทำไมมันต้อง ทำไมมันต้องเครียด ทำไมมันต้องร้องไห้ ทำไมมันต้องทุกข์ มันเหมือนแบบ มันมีอะไรอยู่ อยู่ อยู่ข้างในอะไรเงี้ย จนมันสุดๆแล้วอะ มันเหมือนแบบ แต่ไม่ได้คิดที่จะเลิก ไม่ได้คิดที่จะเลิกปฏิบัติ ไม่ได้คิดที่จะเลิกทำ แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมมันทุกข์ จนมันเหมือนมันจนถึงที่สุดแล้วมัน มันวางเอง มันปล่อยเอง เหมือนมันคลาย คือมัน มันกำจนไม่รู้จะกำยังไงแล้ว มัน พอมันเริ่มคลายแล้วมันก็เริ่ม เออ มันค่อยๆเห็นมาทีละอย่าง อะไรที่เราสงสัย ที่เราเครียด ที่เราอยากจะให้มันเป็นไปอย่างนั้น อยากจะให้มันเร็วๆ แต่พอเรา พออารมณ์มันวางแล้วมันค่อยๆทีละนิด ไอ้เรื่องที่เราสงสัยมันก็เริ่มค่อยๆแบบว่า อ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ มัน เออ แล้วที่ผ่านมากูเครียดทำไม คือร้องไห้ทำไม ไป ไปเร่งตัวเองทำไม อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้น <laughs> ก็ดีขึ้น ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่เต๋ามากๆ เพราะหญิงก็ติดเรื่องปรามาสเหมือนกัน ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ <laughs> แต่ก็ ดีขึ้น รู้ว่าจะต้องพยายามที่จะ วางใจยังไง พย <laughs> อืมแล้วก็ ทางโลกบ้าง
เดี๋ยวนิดนึงนะเรื่องการปรามาสนะครับ ถามว่าทำไมอ่ะทำไมคนเราถึงปรามาส ถึงปรามาสพระทั้งทั้งที่ เรามาสวดมนต์ไหว้พระเรานั่งกรรมฐาน ทุกคนฟังนะครับบางคนน่ะนั่งสมาธิบางคนปฏิบัติพระกรรมฐานแต่ทำไมเรายังปรามาสพระอยู่ อารมณ์ปรามาสพระนั่นเกิดจากความชั่วที่ยังอยู่ในใจเรา และอีกสิ่งหนึ่งคือ คำว่าเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความจริงใจนั้นนะ เราเคารพแต่เรายังไม่จริงใจ เมื่อใดที่เราให้ความเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความจริงใจแล้วเนี่ย อาการปรามาสมันจะไม่มี มันจะหายไปเลย อยู่ๆจากที่ชอบด่าพระชอบปรามาสพระชอบปรามาสพระสงฆ์ มันหายไปเลยครับถึงแม้เราจะเจอพระสงฆ์ที่ทำอะไรก็ไม่ดีต่างๆมากมายเนี่ยแต่อาการเดิมที่เราเคยเป็นไอการที่แบบเราเห็นแล้วเราด่าเราตำหนิเราเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ที่มันไม่ดีแล้วเราว่าอย่างเงี้ยมันจะหายไปเลยเพราะว่าเราจะมีความรู้สึกว่า จีวรนั้นนะเป็นของพระพุทธเจ้า พระก็คือพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ก็คือบุตรของพระพุทธเจ้า แล้วมันจะไม่มีอาการที่เราอยากจะด่าหรืออยากจะว่าหรืออยากจะตำหนิเลย นั่นหมายความว่าการเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความจริงใจที่เป็น บทหนึ่งของการเป็นโสดาบันเนี่ย มันต้องเคารพด้วยความจริงใจจริงๆวันหนึ่งถ้าเราปฏิบัติไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ตอนเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นโสดาบันหรือยังแต่เรารู้ว่าณตอนเนี้ยศีลเราอะครบศีลเราอะบริสุทธิ์ การเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเคารพด้วยความจริงใจเรามุ่งมั่นมากที่เราจะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระองค์ เรามุ่งมั่นมากที่เราจะปฏิบัติเพื่อพระนิพพานแล้วเราไม่มีความรู้สึกเลยว่าเราอยากจะตำหนิพระหรือใครก็แล้วแต่ เราจะมีความรู้สึกแค่ว่าเราอะอยากตำหนิตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเรายังชั่วอยู่ทำยังไงเราถึงจะดีขึ้นทำยังไงเราถึงจะวางได้ทำยังไงเราถึงจะปรับปรุงให้เป็นโสดาบันให้ได้ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นเมื่อไหร่หรือยังไง การ จะหายจากอาการปรามาสพระได้นะครับ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อความจริงใจนั้นเกิดขึ้น ความจริงใจจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อ เราเชื่อในพระพุทธเจ้าเราเชื่อในความดีของพระพุทธเจ้าและเราศรัทธาในพระพุทธเจ้า อย่างเต็มหัวใจเมื่อนั้นแหละ อาการปรามาสจะหายไปเลย ต่อเลยจ้ะ ทางโลกต่อ
ก็เรื่องทางโลกวันนั้นที่มาทริปตอนเดือนธันวาครูบอลก็ให้ปั่นด้วย แต่ปั่น มีปั่นแล้วก็มีทำทรานซ์แต่ว่า มันไม่สุด มันเหมือนกับว่ามันมี เหมือนที่คนบอกหญิงเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันเหมือน มีคนมันมาค้านเราข้างในพอตอนที่ปั่นตอนทำทรานซ์เนี่ยเราพยายามดึงหรือว่าพยายาม คิดว่าตัวเองทำได้ ลึกๆที่สุดอะมันคิดว่าทำได้ แต่ตอนช่วงที่ปั่นมันก็ เออกูทำได้แต่ใจนึงก็แบบมึงแม่งไม่ได้หรอก จะไปได้ได้ยังไงมันจะ มันจะไปตรงนั้นได้ยังไงมันจะไปถึงได้ยังไงมันก็จะมีค้านอยู่ตลอดแล้วก็มันเหมือนเป็นอะไรที่เราสะสมมานานแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราเป็น กลับไปปั่นที่บ้านก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เรื่องมันไม่รู้สึกมันไม่รู้สึกอารมณ์มันถึงอารมณ์นั้นว่าเราทำทำไมมันถึงทำไม่ได้อะไรเงี้ย จน มาทริปดาวเรือง ก็ได้คุยกับครูบอลแล้วกลับไป ยอมรับว่าติดขี้เกียจเยอะมันเป็นอะไรที่ คือมันเพิ่งกลับมาสังเกตตัวเองว่า เมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นแบบนี้ มันเพิ่งมาเป็นแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าเราเป็น ลึก ที่สุดมันรู้ว่าถ้ามึงทำอะมึงทำได้แต่มึงไม่ทำ พอมึงเริ่มจะทำปุ๊บมันก็จะมีแบบว่าแล้วมันจะได้ได้ยังไง จน ลองสักตั้งหนึ่ง ก็ เดินแบบกระท่อนกระแท่นเหมือนเด็กตั้งไข่ก็พยายาม ค่อยๆเดินมันเหมือนพอเราเริ่มลงมือทำปุ๊บ ถึงเราจะยังรู้สึกว่าตัวเองยังทำไม่เต็มที่แต่พอเริ่มทำมัน เห็น คือมันเห็นทางอ่ะมันว่าอ๋อ เออมันมันไปทางนี้ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยคือเหมือนที่ผ่านมา ที่มันมีตัวอีกตัวหนึ่งว่าค้านว่าทำไม่ได้ก็เพราะว่าก็มึงยังไม่ได้ทำแล้วมึงจะรู้ได้ไงว่ามึงจะต้องไปทางไหนเนี่ย ก็เลย รู้พอมันเริ่มทำมันเริ่มเห็นทางมันมีกำลังใจมากขึ้นมันเห็นว่า ปลายทางมันเป็นยังไงคือรู้ว่ามีปลายทางอยู่ แต่ คือรู้ว่ามีแต่เราก็พยแต่เหมือนแบบว่ามันก็มีความสุขระหว่างทางด้วยอยู่ว่าถ้าระหว่างทางเรามีความสุขอะ สุดท้ายมันจะไปถึงปลายทางแต่ที่ผ่านมาเหมือนกับมองแต่เป้าหมายแต่ระหว่างทางมันมืดแล้วเราก็พยายามที่จะวิ่งไปสุดท้ายสะดุดก้อนหินหรืออะไรล้ม กูไม่ไปแล้ว กูกลับเพราะเราไม่เคยสนใจรอบตัวเราคิดแค่อย่างคิดอย่างเดียวว่า เนี่ยเป้าหมายแต่ไม่ ก็แค่คิดแต่ไม่ได้ทำแต่พอทำปุ๊บเหมือนกับพอเราเริ่มทำ มันก็เหมือนระหว่างเดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็พอตามันเริ่ม ปรับสภาพมันเริ่มชินจากที่ตอนแรกมันมืดมันก็ค่อยๆเห็นลางๆว่าเฮ้ยตรงนี้มีก้อนหินเฮ้ยตรงนี้มีดอกไม้แล้วก็แวะชมดอกไม้มันก็สนุกเพลิดเพลินไประหว่างทางสุดท้ายมันก็ถึง ปลายทางโดยไม่รู้ตัวอันนี้คือมันเป็นความรู้สึกที่ รู้สึกระหว่างที่แบบเราเริ่มลงมือทำจริงๆว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นแบบเนี้ย พอเริ่มทำเออ มัน มันทำให้มีกำลังใจแล้วมันก็รู้สึก ดีขึ้นมันเริ่มแบบเห็นคุณค่าในตัวเองว่า มึงก็ทำได้นี่หว่าแล้วที่ผ่านมามึงก็ทำได้มาตลอดแต่มึงแค่ไม่ทำ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจว่า มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมเป็นยังไงเพราะเมื่อก่อนเหมือนมันจะแยก แยกกันตลอดมันจะไปคู่กันได้ยังไงธรรมก็ดีด้วยโลกก็ดีด้วยอะไรเงี้ยตอนนี้เริ่ม ค่อยๆที่จะเริ่มไปกันได้เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะ เข้าใจพยายามที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณครูบอลด้วยค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ